สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าระอุชาวเน็ตแห่ทวงถามป๋าเทพโอนเงินค่าขนมเปี๊ยะไปแต่ไร้สัญญาณตอบกลับกลายเป็นดราม่าอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวเน็ตกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้หลังชาวเน็ตจำนวนมากสั่งขนมเปี๊ยะขั้นเทพของป๋าเทพโพธิ์งามไปจนออเดอร์ล้นวันหนึ่งขายไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทซ้ำยังมีการจองคิวยาวเป็นหางว่าวจนเรียกได้ว่าเป็นขนมเปี๊ยะที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ล่าสุดมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปทวงถามป๋าเทพว่าทำไมโอนเงินไปแล้วไม่มีคนตอบกลับและทำไมสั่งไม่มีรับ บางก็บอกว่าไหนบอกจะทอนเงินไม่เห็นทอนบางก็บอกว่ากำลังจะโอนแล้วแต่เอะใจทำไมไม่ยอมตอบเป็นต้นโดยชาวเน็ตส่วนหนึ่งได้เข้ามาตอบแทนป๋าเทพว่าที่ร้านเตาและคนตอบแชทไม่พอต้องรอหน่อยบางก็บอกว่าอย่าปรักปรำป๋าให้รอมาตอบก่อนบางก็บอกว่ารอหน่อยขั้นเทพต้องใจเย็นๆบางก็บอกโอนเงินแล้วก็ต้องรอตามคิวไม่รีบอีกซึ่งเรื่องนี้ต้องรอให้ทางป๋าเทพออกมาตอบและเคลียร์ออเดอร์ลูกค้าให้ได้รับขนมเปี๊ยะโดยไวและจัดระบบให้ดีกว่านี้จะได้ไม่เกิดปัญหาอีกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ